Dragon Hunter's Great Katana ดาบทาจินักล่ามังกร ดาบ Great Katana เล่มใหม่อีกเล่มใน ดี แอล ซี Shadow of the Erdtree โดยวิธีการได้รับดาบนั้นนะเราจะต้องวิ่งลงมาทางนี้นะ ทางด้านขวาของป้อมปราการนะลงมาตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเจอกับหลุมมังกรนะ ซึ่งด้านในหลุมมังกรจะมีบอสนักล่ามังกรอยู่พอเราจัดการเราก็จะได้อาวุธของเขามานั่นเองดาบทาจินักล่ามังกรนั้นนะฮะจะมีความแข็งแกร่งอยู่ที่ สิบห้า และชำนาญอยู่ที่ ยี่สิบ นะซึ่งต้องการที่เราจะได้นะฮะและมีการสะสมสถานะเลือดไหล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามดาบของเกรทคาตานะนั่นเอง ซึ่งดาบทาจินักล่ามังกรเกรทคาตานะนั้นเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีนะฮะเป็น skill ที่ใช้โจมตีระยะไกลได้นะโดยท่าที่มันติดมาก็คือเฉือนแผลมังกรนั่นเอง ซึ่งค่อนข้างดีและโจมตีได้ไกลและรุนแรงมากด้วยนะฮะแต่เราไม่สามารถ buff ได้นะเนื่องจากเป็นดาบสถานะพิเศษนั่นเองนะฮะผม